เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูชุดสีเทน่านะครับ ตัวนี้เป็นชุดสีเทน่าตัว New นะครับ ตัวใหม่ ตัวนี้จะมาในสีแดง สีแดงตัวนี้โค้ดสีที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นโค้ดสี 263 นะครับ แดง 263 จำนวนชิ้นที่ได้ก็คือจำนวน 10 ชิ้น ก็คือหน้ากากแล้วก็ครอบ ตรงคอตรงกลางซ้ายขวา แล้วก็บังโคลนหน้า ชิ้นใหญ่ครับ กาบหลัง ซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้มีอกไก่นะครับ อกไก่ตรงซ้ายกับขวา แล้วก็ปิดแต่ แล้วก็ท้ายปิดท้ายครับ ตัวนี้ มาให้ดูสีสดๆใกล้ๆ สีสวยนะครับ ตัวนี้เงามากเลย ส่วนวัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ ARM นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ตัวนี้ครับ ARM ครับ ABS แดงเงามากเลยครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้สนใจติดต่อได้ในเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปเลย มีทุกสีครับทุกรุ่น สีแปลกๆก็สั่งทำได้นะครับ ก๊อปรูปมาแล้วก็ส่งให้ทางเพจ แล้วก็สั่งทำประมาณ 7 วันครับเสร็จ ส่งก็คือส่งด้วยเคอรี่ครับ เก็บเงินปลายทางคือลูกค้าไม่ต้องโอนเลย จบทุกปัญหาการโกงครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจให้หน่อยนะครับ เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ